ชัดเจน เพจดังเปิดคำใบ้ ดาราพอพานทำเว็บพนัน คอมเมนต์เฉลย รู้แล้วคือใคร 12 พฤษภาคม แฟนเพจกระตุกตองเผือก ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุคำใบ้แบบชัดๆ ของดาราพอพาน เอี่ยวเว็บพนันโดยโพสต์ดังกล่าวเผยว่า ดาราพอพานใช้ชีวิตเหมือนคนทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำมีธุรกิจมากมาย แต่อันที่แท้จริงแล้วอยู่เบื้องหลังเว็บพนัน โดยมีชื่อของแฟนเก่าหนุ่มอักษรย่อพอพาน เป็นชื่อเว็บซะด้วย ไม่เชื่อลองพิมพ์ชื่อดูแฟนเก่าดาราอักษรย่อพอพานใน Google ดูสิแก เป็นระดับซุปตาดาราชายอักษรย่อพอพาน อายุประมาณ 40 กว่าๆมีครอบครัวแล้วและอีกคนเป็นดาราหญิง วัยรุ่น ผมสั้น อายุประมาณ 20 กว่าๆรวมกับไฮโซสาววัยรุ่น อายุประมาณ 20 ปี ชื่อเล่นเป็นขนม ในอดีตทั้ง 3 ยังไม่มีฐานะร่ำรวยมาก แต่ในตอนนี้กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตา ตามที่ลุงอัดเคยออกมาบอก